ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเสียงเพลงที่พี่ทองได้ถวายกับพระเจ้านะครับเราสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันพ่อด้วยเหมือนกันแล้วก็ หลายครั้งเวลาพอเรามองดูเรื่องของวันพ่อแล้วเราจะระลึกถึงว่าพ่อของเราที่เรามีอยู่นั้นเป็นใครแล้วก็เรารู้สึกว่าประทับใจอย่างไรเราซาบซึ้งอย่างไรเราทำอย่างไรตอบนะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์เราก็เห็นแบบอย่างที่ดีกับการที่เป็นพระเจ้าคือพ่อของเราเหมือนกันเราจะมาอ่านในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในบทที่330นะครับเรื่องความกตัญญู330ความกตัญญูนะครับ ขอเชิญในประชุมที่จะอ่านสลับกับผู้นำประชุมนะครับโดยผู้นำประชุมจะเริ่มก่อน330ความกตัญญู ข้าพเจ้ารักพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้าพระองค์ทรงเงี่ยพระกรรณฟังข้าพเจ้าโทษทีครับ
ข้าพเจ้าจะทูลพระองค์ตามเท่าที่พระเจ้า
บ่วงของความตายดักอยู่ล้อมข้าพเจ้าความเจ็บปวดแห่งแดนผู้ตายจับข้าพเจ้าไว้ข้าพเจ้าประสบความทุกข์ใจและความระทม
แล้วข้าพเจ้าร้องทูลพระนามพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ช่วยชีวิตข้าพเจ้า
พระเจ้าทรงพระกรุณาและชอบธรรมพระเจ้าของเราทั้งหลายกอบด้วยพระเมตตา
พระเจ้าทรงสถิต ข้าพเจ้าจะ พระองค์
จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยกลับไปสู่ที่พักของเจ้าเถิดเพราะพระเจ้าทรงโปรดปรานเจ้ามากแล้ว
ด้วยเมตตาข้าพระองค์จะ ด้วย
ข้าพเจ้าดำเนินอยู่เฉพาะเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในดินแดนของคนเป็น
พระเจ้ายังช่วย แม้เมื่อข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าได้รับความทุกข์ยาก
ข้าพเจ้ากล่าวในเวลาตกใจว่าคนเหล่านี้เป็นคนโกหกทั้งนั้น
เจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้าว่า
ข้าพเจ้าจะยกถ้วยแห่งความรอดและร้องทูลออกพระนามพระเจ้า
ข้าพเจ้าจะแก้บนพระเจ้า
มรณกรรมแห่งธรรมิกชนของพระองค์สำคัญในสายพระเนตรพระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าข้าแก้บน ข้าแก้บน
ข้าพระองค์จะถวายเครื่องสักการบูชาโมทนาพระคุณแด่พระองค์และร้องทูลพระนามของพระเจ้า
ข้าพเจ้าจะแก้บนพระเจ้า
ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า เยรูซาเล็มเอ๋ย ในท่ามกลางเธอจงร้องสรรเสริญพระเจ้าเถิดนะครับ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรผู้ที่ได้อ่านแล้วก็ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในช่วงเวลาต่อไปนะครับ เราจะเตรียมใจของเราด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน เพราะนี่คือเวลาที่เราจะมานมัสการพระองค์นะครับ อยากจะขอเชิญที่ประชุมในช่วงนี้นะครับ ที่จะยืนขึ้นนะครับ เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงเพลงด้วยกัน
นี่คือเวลา นี่คือเวลา เราบูชา พระบิดา ด้วยวิญญาณและความจริง นี่คือเวลา นี่คือเวลา เราบูชา พระบิดา ด้วยวิญญาณและความจริงเราเพลงนี้เที่ยวหนึ่งนี่คือเวลา นี่คือเวลา นี่คือเวลา เราบูชา พระบิดา ด้วยวิญญาณและความจริง นี่คือเวลา นี่คือเวลา เราบูชา พระบิดา ด้วยวิญญาณและความจริงในเวลาของพระคริสต์ ในเวลา ของพระคริสต์ ทรงลิขิตชีวิตของข้า ตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ ข้าเรียนรู้ว่า ตามที่ข้าเดินในมาคา ดวงชีวา อยู่ในเวลา ของพระองค์
ในเวลาของพระเจ้า
ในเวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในนามพระทัย โอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจมาถวายชีวิตทางกาย เพื่อจะ ได้อยู่ในเวลา ของพระองค์
ข้าแต่พระเจ้าที่รัก
ข้าแต่พระเจ้าที่รัก โปรดเมตตานำใจ ห่างไกล จากการกดดันของโลกหลอกตัวข้า สู่พระที่นางเปี่ยมโดยเมตตา ให้ความรักพระบิดาเปลี่ยนแปลงข้า มีวิญญาณสุขหันษา จากเบื้องบน โปรดให้ชนทุกแห่งหนรวมจิตใจกัน อธิษฐานวันทาพระบิดาของ
เราเชิญพระวิญญาณแห่งความรักยิ่งใหญ่
เชิญพระวิญญาณแห่งความรักยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหว ในเราทุกคน ให้เต็มล้นภายใน สันติสุขอิ่มเอมใจ
ขอทรงครอบครองความคิดและชีวิต
ขอทรงครอบครองความคิดและชีวิตให้เป็นของเรา ทุกสิ่ง โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทรงน เยซู โอ้เยซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ เยซู โอ้เยซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ สันติสุขของพระคริสต์ สันติสุขของพระคริสต์ให้แก่ท่าน คือสันติสุขที่โลกไม่อาจให้ เป็นสันติสุขที่โลก ไม่สามารถเข้าใจ สันติสุข ดำรงอยู่ สันติสุขที่พระคริสต์มอบให้ ความรักของพระคริสต์ให้แก่ท่าน คือความรักที่โลกนี้ ไม่อาจให้ เป็นความรักที่โลกนี้ไม่สามารถเข้าใจ รักทนนาน ทำคุณให้ ความรักที่พระคริสต์ มอบให้ ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญพระองค์สันติสุขที่พระเจ้ามอบให้ไม่เหมือนกับที่โลกมอบให้
ข้าพระบิดาเจ้าเราสรรเสริญพระองค์สำหรับความรักที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราทั้งหลายทุกคน ในเช้าวันนี้เราขอฝากอาจารย์มนตรีในการเผยพระวจนะ ให้ทุกถ้อยคำนั้นเป็นมาจากพระองค์เพื่อให้เราทั้งหลายทุกคนนั้นจะได้เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ และเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราในความชอบธรรม เราสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะครับขอเชิญผู้ชมที่จะนั่งลงนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาต่อไปนะครับ เราขอมอบให้กับอาจารย์มนตรีขอเชิญครับ